สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจนุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เนาะเราจะมาลงแนวทาง ยี่สิบ ชุดนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีให้เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ คุณผู้ชม เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งนะคะ บนล่างเนาะ ไม่ปักหลักนะคะ แนวทางเลขวิ่งบนล่างไม่ปักหลักนะคะ มีสองสูตรเนาะสูตรหนึ่ง แปดกับเก้านะคะ สูตรที่สอง ห้ากับศูนย์เนาะ มีมาให้เห็นทุกงวดนะคะ แนวทางเลขวิ่งสองสูตรนี้นะคะ สูตรใดสูตรหนึ่งมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะ บางงวดก็มาทั้งสองสูตรนะคะ สูตรละหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ส่วนมากนะคะ เลขวิ่งนี่ไม่เคยมาด้วยกันนะคะ ไม่เคยจับคู่มาด้วยกันนะคะ เลขวิ่งนะคะ เขาจะแยกกันมานะคะ แปดกับเก้าก็ไม่มาด้วยกันนะคะห้ากับศูนย์ก็ไม่มาด้วยกันนะคะ อันนี้เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ ก็ รับชมมันเป็นแนวทางเนาะเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยก็หลุดติดต่อกันอีกแล้วนะคะสองงวดติดต่อกันเลยนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งของแม่ลอยนี่โอกาสหลุดน้อยนะคะ หกสิบสี่งวดนะคะ หลุดไปสี่ครั้งนะคะ ก็ถือว่า เดินดีแล้วก็เดินยาวนะคะหกสิบงวดเนาะหลุดสี่ครั้งนะคะ เข้าหกสิบงวดหลุดสี่ครั้งนะคะ งวดนี้แม่ร้อยก็ให้มาเก้ากับเจ็ดนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ เลขวิ่งแม่ร้อยก็ไปได้ทั้ง ร้อยสิบหน่วยบนล่างเนาะแต่ตามสถิติที่ผ่านมานะคะ เลขวิ่งของแม่ร้อยเนี่ยไปหลักร้อย สี่ครั้งนะคะ แล้วก็ไป ขึ้นข้างบนนะคะ เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีลงล่างบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากมักจะขึ้นบนค่ะ ข้างบนเนาะสิบหน่วยบนนะคะ เลขวิ่งของแม่ร้อยก็จะตรงกันกับสูตรที่หนึ่งนะคะ ในเก้าเหมือนกันนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ก็เลขวิ่งของแกก็เข้าดีนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นี่เลขเด่นของแกนะคะ แกให้มาสามตัวเลขเด่นแกเข้าสองตัวนะคะหกกับเจ็ดนะคะ งวดนี้แกก็ให้เด่นมาสามตัวเนาะแล้วก็แกก็จับวิ่งมาสองตัวให้นะคะ จับคู่มาให้ห้าคู่เนาะ มีเลขไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ไม่มาด้วยกันนะคะ แค่สิบกับหน่วยเท่านั้นนะคะ อ่า ส่วน ร้อยสิบร้อยหน่วยนี่มาด้วยกันได้นะคะ สิบกับหน่วยจะไม่มาด้วยกันเนาะ เนี่ยนะคะอย่างเจ็ดกับศูนย์เนี่ยไม่มาด้วยกันนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่มาด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นอ่าเจ็ด ศูนย์ แปดแบบนี้นะคะได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นร้อยสิบนะคะ หรือร้อยหน่วยนะคะได้นะคะ แต่ถ้าสิบกับหน่วยนะคะจะไม่จับคู่มาด้วยกันนะคะ นี่เป็นแนวทางดับปักหลักนะคะคุณผู้ชมงวดนี้เราให้ดับสนิทบนล่างนะคะรวมถึงหลักร้อยด้วยนะคะเนี่ยหกติดดับหลักร้อยสิบหน่วยบนล่างนะคะคุณผู้ชม อ่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่างวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะจะดับสนิทเนี่ยจะดับเอาอยู่หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า หวยออกอ่าสัญจรนะคะคุณผู้ชม สัญจรนี่เดี๋ยวค่อยดูนะคะ หลุด เยอะเลยนะคะคุณผู้ชม เราคาดการณ์ว่าน่าจะหลุด เยอะเลยนะคะ สำนักไหนอาจารย์ไหนที่ว่าแน่นะคะเดี๋ยว เจอสัญจรค่ะคุณผู้ชม เอาไม่อยู่ค่ะสัญจรนี่เอาไม่อยู่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสัญจรนี่ออกเลขล็อกแน่นอนค่ะ แนวทางที่เราลงให้นะคะคุณผู้ชมตัวดับอะไรเนี่ยนะคะ ที่เราลงให้เนาะถ้าดับสนิทบนล่างเนี่ยนะคะคุณพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบหกนะคะ หรือมาไปชนกับตัวเด่นของพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเนาะเลือกให้เขาเป็นตัวเด่นไปเลยนะคะดับชนเด่นเราเลือกเด่นไว้ก่อนนะคะ เขาอาจจะมาก็ได้นะคะนี่เป็นแค่แนวทางเนาะ อะไรตารางของงวดที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยงวดวันที่สิบหกสิงหานะคะ ก็นะคะเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะมาล่างนะคะ เลขตารางของเราก็เดินดีเดินยาวนะคะตั้งแต่ลงมาก็ยังมีมาให้เห็นเข้ากันทุกงวดนะคะยังไม่หลุดยังไม่พลาดนะคะ ใครที่รอเลขตารางนะคะก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะคะสิงหาคมเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงเลขตารางให้นะคะแนวทางเลขตารางเนาะ อ่ะ อันนี้เป็น แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่เป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมนี่ แกให้มา ยี่สิบ ชุดเนาะ บนล่างนะคะ ยี่สิบ ชุดบนล่างนะคะ เลขเยอะตัวนะคะ ยี่สิบ ตัวในนี้นะคะ คุณผู้ชม ชอบคู่ไหนตัวไหนลองเลือกเอาสักคู่สองคู่พอนะคะ เราไม่ต้องเล่นครบ ทั้ง ยี่สิบ ชุดเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะคะ แล้วก็ลองหาแนวทางนะคะ ตัวดับมาตัดออกเนาะ ตัวไหนที่มันติดดับเราตัดออกไปเลยนะคะ ให้เหลือเฉพาะตัวที่มันไม่ติดดับนะคะ แล้วก็ เราก็ลอง อานำมา จับมาเล่นดูเนาะ รักชอบชุดไหนคู่ไหนเลือกเอาค่ะ ไม่จำเป็นต้องเล่นทั้ง ยี่สิบ ชุดนี้เนาะ เพราะว่า ยี่สิบ ชุดบนล่างไปกลับอีกมันเยอะตัวค่ะ อย่างงวดที่ผ่านมานะคะ ข้างบนก็ แปดสอง ตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลับเนาะ อ่า ข้างล่างหวยออก หกเจ็ด นะคะ มันออกตัวกลับนะคะ เจ็ดหก นะคะ รับชมให้เป็นแนวทางค่ะ อ่า ของ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณผู้ชม แนวทาง ยี่สิบ ชุดนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ บนล่างค่ะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สิบสาม นะคะ งวดที่ สิบสาม อ่า มาดูเป็นแนวทางเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่า จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ อ่ะ ยี่สิบ ชุดนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ถ้าไอ้ดับสนิทบนล่างนะคะ ของเรา หก เนาะ หก ติดดับสนิทบนล่างนะคะ ร้อยสิบหน่วยบนล่างนะคะ นี่ ตัวไหนที่ติดหกนะคะ คุณผู้ชม ถ้าดับเอาอยู่นะคะ เราก็ตัดนะคะ ตัดทิ้งไปเลยเนาะ เนี่ย ตัวที่ติดหกเนี่ยนะคะ นะคะ แล้วก็สี่นะคะ คุณผู้ชมก็ติดดับบนนะคะ สี่ก็ติดดับบนนะคะ งวด วันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ เนี่ย สี่ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ในสูตรของเรานะคะ คุณผู้ชม สี่ติดดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ เนี่ย หก เช่นกันค่ะ มันเหลือตัวที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเนี่ยหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดนะคะศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้าแปดและศูนย์แปดนะคะคุณผู้ชม สามศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะ สิบเอ็ดคู่นะคะ เหลืออีกสิบเอ็ดคู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเหลืออีกสิบเอ็ดคู่เป็นชุดที่น่าสนใจนะคะ ถ้าตัดตัวที่ติดสี่ออกนะคะ ติดหกออกนะคะ เหลืออีกสิบเอ็ดชุดที่น่าสนใจนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านใครมีชุดดับก็ลองเอามาตัด ที่เหลือออกอีกก็ได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ย สี่ดับนะคะ หกก็ดับนะคะ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ด อ่าชอบส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยเราชอบส่วนตัวนะคะ ห้าแปดนะคะ เลขติดบนของเราเนาะ หกเจ็ดแปดนะคะติดบนของเราหกเจ็ดแปด ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะหกเจ็ดแปดมีมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวค่ะ เฉพาะข้างบนเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวกับล่างนะคะหกเจ็ดแปดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ